คุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันไหม เป็นคำถามยอดฮิตที่ดูดวง ที่ดูดวงกับลูกดวงจริงๆ จะมีการถามว่าสองคนคุณเป็นเนื้อคู่กันไหม วันนี้เอามาเป็นแรนดอมนะ เป็นคลิปโดยรวม เป็นดวงแรนดอมนะ คุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันไหม วันนี้เรามาแรนดอมกันนะ คุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันไหม เป็นเรื่องจริงที่ คำถามจริงๆจากลูกดวง เรามาดูพลังงานไพ่กันนะ คนสองคนเป็นเนื้อคู่กันไหม ห้าใบนะ Nine of Pentacles คนนี้คนทางไกลนะ ชาวธาตุดินประสบกันก่อน คุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันแน่นอน ไพ่ใบแรกออกมา ดีมากๆเลยคุณสองคนเป็นคู่รักกัน คุณสองคนเป็นเนื้อคู่กัน ใจแลกใจ ใจตรงกัน ตามองตา คุณสองคนเป็นเนื้อคู่กัน สองถ้วยกรกฎพิจิกมีน พลังงานไพ่ใบแรก เขาคิดมาก เขาคิดเยอะ เวลานี้คุณต่างคนต่างอยู่ห่างไกลกัน ใช่ไหม คนคนนี้คิดถึงคุณมากมาย คนทางไกลคนนี้ เขาคิดถึงคุณ ก้าวไม้เท้าเมษสิงห์ธนู เขาคิดถึงคุณมากมาย คนคนนี้ เขาคิดถึงคุณ เขาคิดถึงคุณจริงๆ คนคนนี้ คนทางไกลของคุณ เวลานี้คิดถึงคุณมากๆ คนคนนี้ สองไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟ เขาคิดถึงคุณนะ คุณสองคนอยู่ห่างไกลกันใช่ไหม เขาคิดถึงคุณ เขารู้สึกดีกับคุณ Page of Cups คนคนนี้มีความรู้สึกดีกับคุณมากมาย พลังงานไพ่สองสามใบ เป็นพลังงานไพ่ที่ดีมากๆ มีความรู้สึกที่ดีต่อกัน มีความคิดถึงต่อกัน มีความรักต่อกัน เป็นพลังงานไพ่ที่ดีมากๆเลย เขามีความรู้สึกดีกับคุณมากๆ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ธาตุน้ำสองใบ ธาตุไฟสองใบ ถึงแม้คุณจะเป็นคนมีอีโก้ คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูง ในใจของคุณ ในใจของเขากับคุณ ตรงกัน เขาจะมีเกณฑ์เดินทางมาหาคุณนะ คนทางไกลคนนี้ คุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันนะ คุณสองคนเป็นคู่รักที่สม สมบูรณ์สมหวังกันมากมาย เขาจะเดินทางหาคุณจริงๆ คนคนนี้คนทางไกล The Chariot ไพ่เดินทางมาทั้งสองใบ คนคนนี้ของคุณเป็นเนื้อคู่กันนะ คุณสองคนจะต้องได้กลับมาเจอกันอย่างแน่นอน Wheel of Fortune กงล้อโชคชะตากงล้อนำโชคคุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันจริงๆ จริงแท้แน่นอน คุณจะมีการมาเริ่มต้นกันใหม่นะ คุณจะมีการเริ่มต้นที่ดีซึ่งกันและกันพลังงานไพ่ดีมากๆนะ คุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันอย่างแน่นอน